ประกาศข่าวด่วน พบเห็นการกักขังหน่วงเหนี่ยว และใช้งานเยี่ยงทาสตลอด 24 ชั่วโมงมิได้พักมิได้ผ่อน กล่าวคือมีร้าน APS เกิดหัวใส จับแสงอาทิตย์มากักขังไว้ในเครื่องโซล่าเจเนอเรเตอร์ของเขา แล้วบังคับให้ปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาใช้ทั้งกลางวันและกลางคืน ผลทำให้เจ้าของบ้านมีไฟฟ้าใช้ตลอด 24 ชั่วโมง ประหยัดเงินสบายไป สนใจสั่งซื้อไปใช้ด่วนนะครับ ครับที่บ้าน Green Garden ศรีนครินทร์นะครับวันนี้บ้านคุณประเสริฐได้ติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้า Solar Generator ขนาด 5.5 กิโลวัตต์ของร้าน APS เครื่องที่ติดตั้งแล้วเสร็จนะครับ เราไปดูว่าที่บ้านเนี่ยเขาใช้ระบบไฟฟ้าที่เป็นปกติ คือชีวิตประจำวันที่ใช้ก็อาจจะมีใช้แอร์ใช้เปิดดูทีวี เปิดอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ อยู่ในขณะที่เครื่องเรายังไม่ได้ on นะครับ ใช้ไฟจาก main อยู่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ ตอนนี้ก็ใช้ไฟเต็มพิกัดที่เคยอยู่เป็นปกติของชีวิตแล้วนะครับ คือตอนนี้เครื่องยังไม่ได้ on นะครับ กินทั้งหมด 18.9 แอมป์
โอ้ใช้ไฟ18แอมป์เหรอ
ครับ ครับ 18.9 แอมป์นะครับ ก็กินอยู่ฮะ ตอนนี้ไฟกินไฟ main อยู่นะครับ ดูจากมิเตอร์ได้ครับ กินไฟ main อยู่นะครับ นะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งเรากำลังเปิด on เครื่องเราแล้วนะฮะ ถ้า on เครื่องแล้วปั๊บระบบจะหยุดฮะ ตอนนี้signal timer กำลังเช็คโวลต์อยู่นะรีเลย์ทำงานอยู่นะครับ ตอนนี้กินไฟ main อยู่นะครับ ถ้าระบบปล่อยไฟเมื่อไหร่เนี่ย หยุดแล้วครับ หยุดแล้วครับขณะนี้เราไม่ต้องจ่ายค่าไฟแล้วครับ บ้านหลังนี้ หมายความว่ากินไฟจากระบบของเครื่องโซลาร์เจนแทนแล้วนะครับ สังเกตง่ายๆคือมิเตอร์จะหยุดหมุนนะครับ มิเตอร์หยุดหมุนแล้ว ครับ วันนี้ร้าน APS ก็มาติด solar generator ให้กับบ้านหลังนี้นะครับขนาดที่ติดตั้งคือ 5 กิโลวัตต์นะครับ เป็น solar generator complete set วันนี้เป็นวันที่ 2 ครับ เมื่อวานก็ขึ้นแผ่นแล้ว วันนี้เสียบปลั๊กเปิดเครื่องแล้วนะครับ โอเค ครับ ตอนนี้ก็จะมาสาธิตแนะนำอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือของเครื่อง solar generator ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ เครื่องนี้ ครับ ตอนนี้เราก็มาที่เสามิเตอร์แล้วนะครับ เรามาดูว่ามิเตอร์เนี่ยมันหมุนหรือเปล่า มิเตอร์หยุดนะครับเนี่ย ก็แสดงเขาใช้ไฟจากระบบเรา 100%แล้วตอนนี้นะครับ มิเตอร์ไม่หมุนแล้ว ครับ ตอนนี้ขออนุญาตเปิดระบบเต็มที่ของ การใช้ พลังงานจากโซล่า เจเนอเรเตอร์ APS ขนาด 5.5 กิโลวัตต์นะครับ อันนี้เราเปิดแอร์ 1 เครื่องต้มน้ำนะครับ แบตเตอรี่เต็มแล้วครับ แบตเตอรี่ 58 โวลต์ สภาวะแบตเตอรี่เต็มนะครับ ด้วยการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าโซล่าเจเนอเรเตอร์ของเรา คุณจะมั่นใจได้ว่าจะมีไฟฟ้าใช้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง แม้ ในวันที่ไฟดับ ใครหลายคนทำการกำหนดทางเลือกการใช้ไฟฟ้าจากเซลล์แสงอาทิตย์แบบยั่งยืนกันแล้ว คุณเองก็สามารถติดตั้งได้ง่ายๆ ด้วยความมั่นใจ นอกเหนือจากการประกันภัยให้กับเครื่องผลิตไฟฟ้าโซล่าเจเนอเรเตอร์ของเราจากกรุงเทพประกันภัยแล้ว ทางร้านยังรับประกันอุปกรณ์ทุกชิ้นเป็นระยะเวลานานถึง 2 ปีอีกด้วย ข่าวดีสำหรับท่านที่ต้องการสินเชื่อ ในการติดตั้ง เราก็สามารถจัดหาให้ท่านได้ โปรดติดต่อเราด่วนที่โทร 0849704669 ขอบคุณนะครับ